เอาก็ใส่เวลาต้มเฮิงไงเด้อประมาณชั่วโมงกว่าหรือสองชั่วโมงเด้อพี่น้อง
แบกเขาหลายบ่ โตจะแบกตัวโบราณคำนี้ก็ดีใจนะ
สมอยป้า ป้า
กินนกแบะ
กินต้มส่วนน้องแบ้พี่น้อง มาเด้อมากินนำกัน ให้อยากไปน้ำแม่พี่น้อง สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาว Sopha อีกเด้อ มื้อนี้สาว Sopha กะ สิมาเฮ็ดเมนูแปลกๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อ ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูที่หายากพี่น้อง แล้วก็โดนๆจังสิได้กินนะแบบว่า สองสามปีจังได้กินเทื่อหนึ่งเนาะแบบว่าเป็นแนวหายากอีหลีสิเป็นเมนูหยังกะถ้าเบิ่งนำกันนี่ ตอนนี้ก็คือสิไปเอา ตอนนี้สาว Sopha ก็สิไปเฮือนแม่เฒ่าพี่น้อง ไปเบิ่งว่าแม่เฒ่าเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ สบายดีดูโซ ฮึหากะตื่นนอนพี่น้องอารมณ์ก็บ่ดี เฮือนเรานี่ก็เราอ้อมหัวข้างในได้ จักเราสิอยู่จักเราบ่อยู่เด้อนี่ คือแบบว่า มีแต่ไก่แท้ มาเอิ้นเบิ่งก่อนพี่น้อง เอา ประตูเพิ่นกะ ประตูยู่ สมอยป้า ป้า ป้า อยู่บ่ อยู่ไส เพิ่นได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย พวกเพิ่นเฮ็ดกับสวนเพิ่นแหละ อยู่ในสวนพู้บ่ มือสาว Sopha มาขอบวบพี่น้องมือเรียกเล่าออกนะ แมวนะมันมาเอ้วสาว Sopha ตอนสาว Sopha มาซื้อบวบนะ วันแรกตอนแรกมากับแมวนี่ออก เขาทางไหนนี่
จะขาเข้าเลย
ปลดได้บ่นี่ ปลดกัน
ช่วยเราเดี๋ยวนี้
โอ้บ่เห็นหน้าโตแต่โดนเนาะมาหาแหละ บ่เห็นไปหาเดี๋ยวนี้ ลืมกันละบ่
กินอ้อยเดี๋ยวไปโชค กินอ้อยเดี๋ยวโชค
ก็เห็นหยัง
ใช่จ้า
ปลูกหยังปลูกผัก
ไม่ได้ปลูกแล้วนะเชนชื่อมันหกนึง
นี่อ๋อผู้นี่บ่ตกขายคุมื้อฮะ
เออ
เป็นผู้ใบเหลืองเนาะ อันนี้บ่แม่นเป็นอันน้ำสีมันเด้อพี่น้องเด้อมันเหลืองอยู่เด้อ
โล่
เรากล้าเอาเลยเด้ ผู้เรา อืม
หักหมดเลย
ใบเหลืองนี่บอกเขาว่าเคี่ยวแซ่บนะ
เออ นี่ค่อยอันนี้เราก็ได้นี่เยอะได้นี่
กล้วยหอม
เออ ได้คืนหนึ่งอันนั้นก็จะแก่แล้วเนาะ
อือหือ ใช่ อืม
ค่อยเข้าอะนะ
กล้วยขาวอยากแก่แล้วเขาว่าอยากแก่แล้วหั่น
อืม
กล้วยขาวนะโอ้กล้วยแล้วลายเด้อพี่น้องใบกล้วยก็งามงาม บ่มีด้วงบ่เขาว่าด้วงกะ
มาทำแถวนี่
อืม
มาแถว
ป๊าดแต่สะออนผักแพรวนี่เนาะ สิกว่างาม เห็นเขามักกินกับไข่ลูกมาปะ
เออ
ปลาสับให้เลย
แม่
เมื่อปลูกพร้อม
ชับปุ๊ไปเลย แต่จะปูจะเอาทางเงามานี่ดอก
พอแล้วนะเอาอย่างไรกันเนาะ ว้ายใส่เบิดค่ะ ปอ โต
นี่จก
เอาแบบเอาแบบน้ำใจ
อ้าวกลับมาแม่มือนี่ นี่อ้าว
เอาไม่ถูก
กลับมา
หากระตื่นนอนปะเอ้ย
อันนี้
เออเสียหยาเท่านี้ฮะ
เออ
นี่ ได้เติบไปเด้
แค่นี้อยู่แล้ว
โอ้
มันหกอักรา
เป็นจักอ้อยจักยังเนาะ
เห็นเป็ดนี่ก็เยอะ
ผักแพรวนะงามมันดิ ตาสะอ่อน เฮ็ดมิดใช่หม้ออยู่
ค่อยละลงขุดหญ้านี่ละ
อืม
ไม่เจ้านี่เนาะ
<laughs>
เจ้าถึงจังว่า
อืม
ค่อยของก็หลงนี่เชียหญ้าก็ดี
บอกอย่าโตเมื่อยเด้มาสวยโต ป้าสะอาดสะอ้างเด้ได้อยู่เพื่อนนี่
ไป
ไปเดี๋ยวไปเถาเดี๋ยวแบกซอยมาดิ
น้องแม่ก็กิน
เอาตัวเอาไปเถาปอกลูกเอาตัวไปเถาปอก
ตัวนั้นก็เอาแล้วนะ
อ้อยกูได้อ้อยมึงได้ ของมึงมีพิธี ไม่ได้อ่อนไม่ได้เอวเลย
ใช่ปะ ใช่ปะ
แข็งกระดับนะ
อืม
อืม
มันกระดันมาเลยเลย
ตาเข็ดเขียวนะ
มาสิ มาเจ็บตัววะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยมันกินแล้วกินกุดจะใคร
ไม่ได้อ้อยเหล่าคือเก่าเนาะ
ไปเรา
อ้อยเหล่าก็แซ่บแต่ว่า
ถ้าผู้ใดติดตามชาว Sopha มาทำอิฐก็สิรู้เนาะตะกี้ชาว Sopha ก็คือ อยู่เฮือนหลังนี้พี่น้องเฮือนเก่าอันนี้เป็นเฮือนเก่าแก่เฮือนมูลเลยเลยเนาะ ตอนนี้สภาพเป็นจั่งใดก็คือยังบ่ทันขึ้นเบิ่งเลยชาว Sopha เองก็ บ่ทันได้รู้เลยว่าสภาพเฮือนเป็นจั่งใด อันจะเป็นต้นม่วงเนาะต้นหลายต้นไม้หลายพี่น้องเฮือนสมัยตะกี้เด้ นี่ต้นมะขามนี่ก็ยังต้นเดียวแหละสองต้นพี่น้องต้นนี้ต้นใหญ่กว่าหมู่ต้นนี้ต้นน้อยเนาะ ตะกี้ต้นนี้สิเป็นมะขามกลางพี่น้องมะขามกลางแล้วก็ กับมะขามส้มปนกันหั้นเด้ตัวนี้จะเป็นขามส้มเลยแต่เดี๋ยวนี้นะส้มหมดแล้ว ใบมันก็คือว่าสูงแฮงพี่น้อง สมัยแต่กี้คือทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็มักเอาอันนี้ เอาหยังคะว่าบางคนก็เอิ้นว่าต้นกล้วยไม้บางคนก็เอิ้นว่าต้นดอกผึ้งพี่น้องนี่ มามาติดตะปูตอกติดกับต้นไม้นี่ อันนี้คือเวียดอันมาขายเครื่องแล้วมันลักดึงไปนำเด้ คันบอกก็คือยังหลายนี่ ต้นนี้ก็ยังมีแต่เก่าแฮ่งหลายพี่น้องแต่เก่านะ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าลักดึงไปนำกับนั่นเด็กน้อยดึงหินกับนั่นนี่ กับนี่ก็มะม่วงนี่ตัวนี้ก็ตะกี้ก็เป็นดอกงามเด้อตัวนี้เดี๋ยวนี้มันยังพันเป็นดอกพี่น้องพันฮอดยามมัน คันเป็นจักหน่อยก็คือแบบว่าหลายแฮงได้ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งเรือนเก่าแบบว่าเรือนเก่าที่สาว Sopha อยู่เนาะแล้วก็แบบสาว Sopha นอนอยู่บ่อนใดก็มีเด้อมีบ่อนนอนต่างหากอีกแล้วก็ผู้ใดอยากรู้เกี่ยวกับเรือนหลังเก่าเอาไว้คลิปหน้าสิมาอันนั้นให้เบิ่งเด้อถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็สามารถคอมเมนต์ไปไว้เด้อพี่น้องเด้อและสาว Sopha มีเวลาก็สิมาถ่ายเบิ่งเพราะว่าสาว Sopha ก็อยากถ่ายเก็บไว้คือกันพี่น้องเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะบ่ฮู้ว่าเรือนนี้สิยังอยู่อีกได้โดนส่ำใดนะแต่ก็อยากถ่ายไว้เป็นที่ระลึกหลังจากอันเราใช้ความพยายามพี่น้อง ดึงเอาแถวต้นต่ำเลยเด้ ก็ได้มาอยู่นี่กำหนึ่ง น่าสิได้อยู่พี่น้อง ใส่ส้มใบมะขามลงไป ใส่ใบมะขามแล้วก็หัวสิไคร้เด้อพี่น้องหัวสิไคร้ก็ขาดบ่ได้คือกัน มันต้องใส่ ใส่ให้มันดับกลิ่นคาวใบมะขาม ยังบ่ทันเฉลยเลยว่าเมนูเฮามื้อนี้สิเป็นเมนูหยัง แต่ก็อยากแปลกพี่น้อง นี่ เอาหม้อไปข้างไว้ก่อน หลายคนก็สิเคยได้ยินแต่น้องงัวน้องควายพี่น้องอาจสิบ่ได้เคยได้ยินอันนี้เนาะ แต่ว่านี่นะเป็นน้องแบ้พี่น้อง น้องแบ้แล้วก็แบบว่า ด้นๆจึงได้กินนะถ้าบ่ค่อยได้กินดอกเพราะว่าน้องแบ้เราบ่ค่อยเข้าเอาเด้ มันน้อยพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เป็นน้องแบ้เด้อ มื้อนี้สาว Sopha สิมาต้มน้องแบ้พี่น้อง อาจสิน้อยคนสิเคยได้ยินแล้วก็เคยกินพี่น้อง สาว Sopha หาตอนยังน้อยเคยกินอยู่แต่ว่าใหญ่มาบ่ทันได้กินฮะก็สิมากินเทื่อนี้แหละนี่ ตอนใหญ่ฮะก็สิมากินเทื่อนี้แหละพี่น้อง เอาสิมาไล่ขี้ดินออกก่อน มันตกขี้ดิน ถ้าแม่นว่ามันบ่ตกขี้ดินนะเฮาเอา เฮาเอาคุเอาหยังตรงได้นะตรงเอาแล้วก็ มาต้มเลยก็ได้เด้อแต่ว่าอันนี้มันตกขี้ดินพี่น้องเอ้ย เอาสิมาล้างให้มันเกลี้ยงๆก่อน ขี้ดินนี่ติดคักติดแน่เท่าใดนี่นะ มันก็คล้ายๆคือกับน้องงัวพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นน้องงัว เป็นน้องแบ้ มาเอาขี้ดินขี้เหนือก่อน ขี้ดินขี้เหนือมันติดอยู่นี่เด้ ล้างออกก่อน สำหรับผู้ใดที่บ่เคยกินก็ถ้าติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าเฮาสิเฮ็ดอะไรเอาน้องแบ้นี่สิคล้ายคือน้องงัวบ่ อันนี้มันตกขี้ดินเฮาก็ได้ล้างละเอียดแน่ ว่าขี้ดินติดคักติดแน่แต่ใดขี้ดินนี่ มันมีขี้เหงื่อนำเด้ขี้เหงื่อก็หลายพี่น้อง ทั้งขี้เหงื่อขี้ดิน ฝนมาแล้วพี่น้องบ่ทันได้ต้มซ้ำฝนมาก่อนเลยนี่นะ หากระจมว่าฝนบ่ตกพี่น้องตอนนี้ก็คือฝนตกเป็นที่เรียบร้อยเลยเด้อ จมว่าแดดแท้แดดว่าบัดนี้ฝนตก ถ้าให้หม้อร้อนแล้วเราจั่งสิเอาน้องงัวลง
มาท้ามายืนเพราะว่า มาก่อน
ใส่หัวข่านำเด้อ ทีนี้ซาว Sopha ลืมใส่ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย นี่สิได้เอาน้องแบ้ลงเลยเด้ออันน้ำร้อนแล้วก็ หม้อเฮาก็กำลังฟดพี่น้องแต่ว่าฝนน่ะตกลงกำลังตกเดี๋ยวนี้นะ
โอ้กระดาษเขาโชว์
คือสิสุกให้อยู่ดอก หม้อก็พอดีฟด บ่จักเสียงไห้เสียงร้องแล้วตอนนี้ เฮาก็ใช้เวลาต้มเฮิงเลยเด้อประมาณชั่วโมงกว่าหรือสองชั่วโมงเด้อพี่น้อง อิงตามไฟเฮาว่ามันแห้งหรือค่อยเนาะคันไฟแห้งก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งมันก็สุกไปแหละมันก็เปื่อยแล้ว อันนี้สาว Sopha ก็บ่เคยต้มคือกันพี่น้องหาก็สิมาต้มเป็นเทื่อทำอิฐนี่ ฝนก็ตกพอดีกระเทินพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เศร้าแล้วฝนนะ
ยี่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 
มาล้างผักเอาก่อน เอาใส่ผักแพรวน้ำเด้อให้มันหอมเด้ให้มันดับกลิ่นคาว ขนาดล้างก็ยังหอมเลยผักแพรวนี่ ถ้ามากินเบิ่งนำกันพี่น้องอันรสชาติต้มซั่วน้องแบ้นี่ มันสิคือกับน้องงัวน้องควายบ่เนาะหลายคนก็อาจสิเคยกินแต่น้องงัวน้องควายสำหรับน้องแบ้นี่อาจสิน้อยคนจังได้กินน้องแบ้นี่พี่น้องบางคนก็บ่อยากเนาะ
ไปไว้ มากวนป้านะ
อืมหอนแห้งพี่น้อง ออกมาซอยก่อน
โชคมากวน
คือหอนแท้ มาซอยก่อนพี่น้องซอยเป็นตอนก่อนเด้อครับบ่ซั่ว จักว่าเอาไปซังได้ลูกกะ อืม เฮาล้างนะรสชาติมันสิแตกต่างจากเฮาบ่ล้างเด้อพี่น้องเด้อคันเฮาบ่ล้างนะแบบว่า รสชาติมันก็สิเข้มข้นแล้วก็สินัวกว่าพี่น้องคันเฮาล้างนะเฮาล้างหลายรสชาติมันก็สิจางพี่น้อง ก็ถ้ากินเบิ่งนำกันเนาะ อืมฮ้อน ต้องขอโทษขออภัยนำผู้ที่บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอยู่หันสาว Sopha นี่กินจนว่าจะเกือบคู่คนผู้ใด กินน้องแบ้นี่
ใบลอย นี่จะใบห้า
อืมฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โชค มาปล่อยป่าไว้ลูกไว้
แบะสองน้องนั่นนี่พี่น้อง ใส่ได้สำนีแล้วแบะสองน้องนะ ได้บ่หลาย น้องแบะมันสิน้อยเด้อ น้อยกว่าน้องงัวน้องแบะนะ น้อยกว่าน้องงัวน้องควาย
เราเอาจาก
คันน้องงัวน้องควายนี่สองน้องนี่บ่ให้เว้าเลยนะหาน้องเดียวก็พอแห้งเลย อันนี้น้องนี่สองน้องพี่น้อง มาซอยผักบัวหัวหอมก่อนพี่น้อง
โลมาไปลูก เออเบิ้งเบิ้งจะได้เอาให้ อ่ะ
มาพี่น้องมาปรุงกันเลยบัดนี้
นั่นละเราแว่นั่นละ
ใส่แป้งนัว น้องแบะมันเป็นไรคือน้องวัวน้องควายได
เดี๋ยวไปจางด้วยกับน้อง
กินได้หมดนะ กินได้หมดพี่น้องเอ้ยสาว Sopha นะ บ่ติแนวกินเด้อกินได้หมด ใส่เกลือพี่น้องเกลือ ข้าวขัวพี่น้องได้อีกแล้ว
ได้แล้วดิ
โหเกลือเอามาเลยพี่น้องเอ้ยได้อีกแล้ว อันนี้คือแบ่ได้ลูกแล้วเขาได้น้องมาเด้อพี่น้อง ได้จักโตแล้วมื้อนี้นะ
หา
หาโต
สามแม่
ปลาสามแม่พี่น้องได้หาโต
ถอกทิมก็ได้หนามันนะปะ
เอาเด้อทานเด้อ
ได้ได้มาใหม่อีกกินนี่พี่น้อง
มือนี้ก็ได้ได้หาโต
หาโตแล้วมื้อนี้
สามแม่
หมักเพชร
ก็ได้แปดโต เกิดใหม่แล้ว ยังอีกสามโตได้เป็นใหญ่เบิดอีกสามโตก็ได้ค่ะ มวนไปเรียกแม่ ยังมีตัวแม่ร้ายนี่ ยังอีกยังตัวแม่ เดแม่ดำนี่ก็เริ่มใกล้จะได้อีกแล้วนี่
ใส่ผักหอมเลยแบบนี้ใส่ผักหอมลงเลย
ว่าให้แม่ยังโบได้อยู่ เพราะมันได้เคยได้ลาบ คอยหาไปเบิ่งคอยก็บ่ได้เบิ่งจะเทื่อคอยก็จะบ่จื้อคอยแม่คอย
แม่ แม่เจ้าบ่
ซิมก่อน
บ่
อืม แซ่บกันเด้อพี่น้อง
หลายบ่ ตัวจะแม่ตัวบ่หลายทำนี่ก็ดีใจนะ ใส่บ่ข้าวคั่ว
ใส่เลย ส่วนน้องแบ่พี่น้อง
อืมตัวมาสวดสกันอีกตัวนั้นเนาะคักแล้ว
เออ ส่วนน้องแบ่
มาไม่ใช่ละตัวซีซีนี่นะซีหมกเด้อ
ซิมซิม
อืมแซ่บครับ
ใช่ปะ จักเสียงยังอย่าพี่น้องเอ้ยก็ถึกอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ มามา
กินนกแบะ
กินต้มส่วนน้องแบ่พี่น้อง มาเด้อมากินกัน
อืมแซ่บ
เอาละ
อืม นั่งลงลูก
กินบ่ได้เด้อเด็กน้อยกินบ่ได้
เออเด็กหน่อยเออ ลูกกินเลยยาลูก ถ้าป่ามาจะหน่อย
รสชาติก็คล้ายๆคือน้องงัวเลยพี่น้อง
มา
อืม ครับเพิ่นจะอันนั้นจะไปอันนั้นเด้อ อืม อืม เราไปนอนในอู่ก่อนปะ
มาพี่น้องมันคือเด็กดอกสิบ่ให้กินเด้อกินแต่ผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ฝนตกมาเลย แพรวแพรวลายไปเนาะ มันอย่างน้อยพอบ่ อันเอาใส่ผักแพรวลายนะพี่น้องให้แซ่บได้มันดับกลิ่นคาวเด้
อืม
แซ่บกันเนาะ แต่ว่าแซ่บบ่ซ้ำน้องงัวน้องควายพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินนำกันสำหรับผู้ใดที่กินได้เนาะสำหรับผู้ใดที่บ่กินก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ ได้อยู่สองตัว แบ้ช่วงนี้เป็นราคาในทางบ้านสาว Sopha นะเป็นราคาดีดีคือแบ้เอื้อยกะ เราเลี้ยงไว้ตั้งแต่แต่ก่อนนั้นยังสี่ห้าโตวพี่น้องสี่ห้าโตวเนื่องจากว่า เราขายเนาะช่วงเราจำเป็นเราก็ต้องได้ขายแล้วบัดนี้ เอื้อยเพิ่นก็ได้มาอีกคือแบ้นะมันสิได้ลูกลูกหลายกว่างัวกว่าควายเนาะคือบางโตวมันได้ฮอดสี่โตวพู้นใด โตวหนึ่งนะคือมันได้ลูกสี่โตวแต่ว่า ถ้ามันได้ลูกสี่โตวนี่คือเลี้ยงนะมันบ่อยากใหญ่พี่น้องเพราะว่านมแม่มันมีแต่สองเต้าเด้ นมนมแบ้มันมีแต่สองเต้านี่แหละคือว่า คือว่าสองเต้าแหละพี่น้องคันจื่อบ่ผิดนะ แล้วมันกินบ่พอกันบัดนี้นะมันก็หิวมันก็ตายไปนำตามที่แม่สาว Sopha เคยเลี้ยงมาเด้อเคยเห็นแม่สาว Sopha เลี้ยงหั้นนะ คันสามโตวนี่มีโอกาสรอดพี่น้องสามโตวนะ ส่วนหลายคันสามโตวมันก็สิตายตัวหนึ่งพี่น้องแบ้นะ แบบหรือบ่มันก็รอดหมดสามอิงตามเนาะ หรือบัดนี้สองโตวสองโตวคือกันเนาะสองโตวมันก็ รอดพี่น้องบางทีนะมันก็รอดหมดสองเลยสองโตวน่ะ อันรอดก็หลายกว่าเนาะแบบรอดชีวิตนะมันบ่ตายหั้นเด้พี่น้องเพราะนมแม่มีสองเต้าบางโตวก็ได้สองบางโตวก็ได้สามบางโตวก็ได้อัน ได้ได้โตหนึ่งพี่น้องคืออันนี้แบ้สาว Sopha สามแม่เนาะสามแม่แม่หนึ่งนะสองโตวแม่หนึ่งอีกก็สองโตวและแม่หนึ่งก็โตหนึ่งพี่น้อง พอดีแบ้นะได้อยู่ห้าโตวมื้อนี้เฉพาะมื้อเดียวนี่เด้อ และน้องมันก็อิงตามเนาะน้องมันก็ถ้าลูกมันสองโตวน้องมันก็สองน้องถ้าลูกมันโตหนึ่งก็ประมาณโตหนึ่งที่บ่สาว Sopha ก็บ่จื้อไปได้พี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ยังบ่รู้ว่าน้องแบ้เราเอามาแต่ไสก็คือน้องแบ้เราเอามาจากแบ้ที่เกิดลูกเนาะคือแบ้ที่เกิดลูกมื้อนี้เราก็ได้อยู่สองน้องถ้าว่าเราเบิ่งทันนะเราก็สิได้หลายแต่บัดนี้เราเบิ่งบ่ทันเด้ มันมีสามสี่สี่ห้าน้องพู้นเนาะห้าโตวเขาได้อยู่ห้าน้องแต่ว่า แบ้นะมันอันนั้นนะ แบบว่าแม่มันกินเด้แม่มันกินแบบเราบ่เห็นน้องมันนะแม่มันก็กินพี่น้องคันเราเห็นแม่มันก็บ่ทันกินเราก็เลยได้มาเนาะ ก็ สาว Sopha ก็ขอโทษขออภัยนำผู้ที่บ่กินน้องแบ้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ Sopha นะกินได้เนาะ สำหรับสาว Sopha นะกินได้พี่น้องบ่กินแต่เหล้าแต่เบียร์สาว Sopha นะ เป็นอาหารการอยู่การกินน่ะบ่ค่อยได้อั่นคลำหยังดอกเนาะกินได้เบิด เพื่อสนับสนุนให้กำลังใจสาว Sopha ก็คือบ่กดข้ามโฆษณาในวิดีโอของสาว Sopha เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย